เปลี่ยนหน้า
ราดหน้าในตำนานว่ะ
ราดหน้าในตำนาน ขายตั้งแต่อายุ17
ใคร17แก17แล้วคุณยาย 17
โน่น คุณยายอะ17ลูกสาวไม่มาขายเหรอคะ
สาวป่วยค่ะ
ป่วย
สันหลังทรุด
เพราะปกติมาเจอลูกสาว
ได้
อืม
ไม่มาแล้วนะลูกสาวไม่ขายแล้ว10 ปีแล้วมั้ง
ลูกสาวไม่ไหวแต่แม่ไหว ยังไงเนี่ย
ไม่ไหวก็ตายสิ ไม่มีทำ ไม่มีอะไรทำ
เนี่ยเขาบอกว่าเคยหนูเคยหอยทอดอะหอยทอด
อืม
ลูกสาวอะเขาไม่ได้ขายแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใครจะทำมาเหนื่อยจะตายแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเขามาตามกินหอยทอด
อืม
เหนื่อยจะตายแล้ว ทำไม่ไหวแล้วลูก
แต่ก็อร่อยเนาะ แต่ก็ที่
ยังไม่ได้กินเลยยายบอกให้กินก่อน
กินแล้วฉันเคยกินตั้งแต่สมัยเด็ก
ไม่ได้หมดนะให้อย่างเยอะเลย
กินให้หมดนะ
ๆอุ้ยคุณยายทำไมให้เยอะจังเอานิดเดียว ยายจะกลับบ้าน
ยายจะรีบกลับบ้าน
ขายไม่ดีเนี่ย
ยายจะรีบกลับีบ้านเลยให้เยอะเลย
ขายด วันนี้มีตลาดนัดนี่
ตลกแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
คุณยายอย่าลืมตักใส่ถุงให้เขานะ อร่อยไม่อร่อยเขาก็เอา
หกถุง คนที่บ้านหนูรอกินอยู่
หรือเปล่า
หกค่ะ
ขนมจีนไม่ออก
ไม่น่า
ใส่ประทัด
ไม่น่ายายถึงไม่ได้หยุดขายทันที
ไม่รู้
ขนมจีนเนาะ
เพราะ
ข้างนอกอะเต้
ว่ายายให้เยอะมันเลยไม่มีสัก
พอแก้วเขาก็มีทำ
ให้กินให้หมดก่อนเนี่ย
กินให้หมดก่อน
จ้า
จะใส่ถุง
ไม่ต้องรีบยายทำให้หนูไปเรื่อยๆเดี๋ยวหนูกินรอ
นิดเดียวลูก เดี๋ยวเสียรสชาติเปรี้ยว
มาจากลำนารายณ์เลยนะคะเนี่ย ใช่มาไกลเลยนะคะ
ร้านหน้าจะ
และหนูบอกเพื่อนว่ามากินราดหน้าในตำนาน
อืม
ตั้งแต่สมัยหนูเด็กๆอ่ะ
ไอ้
ทำงานทำลายไง
ลำละลายไม่มี
อยู่ลำลายค่ะ
ลำละลายไม่มีอย่างนี้เขาไม่
ลำนารายณ์เขาก็มี แต่หนูอยากมากิน
เออหน้าตาแปลกดี
ทำลายมีขายเหรอ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
มีแต่ยอดผัก
โอ้ยนี่มีราจามาดูไอ้อย่างนี้ก็ไม่กล้าเสี่ยงหรอก เพราะคุณมันสูงมาก
เขาส่วนใหญ่เขาก็จะใช้หมูหมักเอยหมูที่เป็นแผ่นๆนะคะ หมูหมัก แต่ส่วนใหญ่หนูว่าหมูที่เป็นอย่างเงี้ยอร่อย
อร่อย
6 ถุง
มันจะอร่อยตรงหมูมันเยอะนี่
เห็นร้านหน้าหรือยัง <laughs>
ด้านหน้าหมูอ่ะ วิญญาณเส้น
เออตะลัดสิ เออตะลัดแล้วหนูสิ
ตอนแรกตลาดที่เนี่ย
อืม
คนยังเยอะเลยนะแต่เขาย้ายไปตรงโลตัสกันเยอะไงเหมือนย้ายตลาดอ่ะ
อืม
โอ้ แต่ก่อนมันเป็นโรงหนัง
อืม เนี่ยยายหนูว่ามาดูโลกทั้งใบในโรงหนังตรงเนี้ยตอนเด็กๆอ่ะหนูตามพี่อ่ะไม่ให้มาร้องตามอ่ะ ที่เต่ากับนุกแสดงอ่ะ
เหรอ
อืม แต่ก่อนเป็นโรงหนัง
กินได้สองครึ่งทำหมู
คือรสชาติมันได้แล้วไม่ต้องปรุงก็ได้
อืม อืม
สรุปคือยายบอกว่าไม่ต้องปรุงก็ได้
เราเส้นเส้นไปเยอะ
<laughs>
แค่เติมเผ็ดแค่นั้นเพราะว่าพอเราใส่เครื่องปรุงยายมองตามเลยเดี๋ยวเสียรสเดี๋ยวเสียรส
เดี๋ยวเสียรส หอยทอดที่เปิ้ลเล่าก็คือของลูกสาวเขานี่แหละ
อืม
มันอร่อยที่น้ำจิ้มที่บ้านอร่อย หอยก็คือหอยนะแต่มันอร่อยที่น้ำจิ้ม แต่ก่อนเขาก็ เมืองกายมากินเรื่อยแบบ พนักงานขาย
ขายรถอ๋อ
เซลล์เลย
มากันเป็นเยอะมากินซื้อไปเยอะเลย อย่างนี้ เศรษฐกิจแบบนี้ไม่มีใครมานะ
แต่ยายอยู่รถเข็นแบบเนี้ยตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรแล้วนะ แบบตรงอย่างเงี้ย
ทำไม่ได้หรอกถ้าไม่มีขาประจำเจ๊งอย่างเดียว
อืม
กว่าจะมีขาประจำยายลำบากแค่ไหน
อืม
หาเลาะตลาด ว่า ผ่อนเครื่องก็ไม่มี
หาบล้อตลาด
หมดหรือหาบน้ำด้วยกระติกด้วยกระแป๋งด้วยชามด้วย ของเขาใครจะมาทรหดให้ยาย
ยายขายหมดทุกวันแหละ
ทุกวันน้อยวันก็จะไปหมด
อันนี้ลูกจ้างยายเหรอ
ไม่ใช่
เจ๊เจ๊
เขาแก่
เอาแก่
ก็ยังว่าแกทำ <laughs> แกบริการดีน่ารักจังเลย
สงสารกัน
แซวแซว
สงสารกัน คนจะเป็นแม่ไม้
คือเห็นแกน่ารักดีไงก็เลยแซว
เป็นเฒ่าแก่
เอาแก่บางคนเขาไม่มาทำให้นะคะ เขานั่งตากแอร์อยู่ในห้องแอร์
เขามีเขามาเก็บเอง
<laughs> กลัวยายไม่มาขายกลัวไม่มีเพื่อนคุยอะสิต้องเอาใจกันไว้หน่อย
มีคนไปคุย
เขาบอกว่าโสดทั้งคู่
โดนทั้งคู่
โสดทั้งคู่
นี่เขาแก่กว่าน่ะ
เหรอ อืมดูแข็งแรง
ไม่หมด
สถานีรถไฟอยู่ลำนารายณ์นะคะ <laughs> รถไฟขบวนสุดท้าย
แล้วแต่งงานกันยังอ่ะ
แต่งแล้วค่ะ
ดีไหมผัว
<laughs> ดีไหมผัวเห็นไหมทั้งคู่
ก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่นะยายหนูอ่ะ
โอ้สาธุด้วย
จ้า เพราะว่าเขาบอกให้เทียบกับรางวัลที่หนึ่งเนาะว่ามันแล้วแต่ว่าใครจะเจอแบบไหนเนาะ
สาธุ บางทีสองตัวก็ไม่เจอ
เปิ้ลเจออะไรรางวัลที่หนึ่งไหม
ของหนูเจอรางวัลที่สอง
โอ้โชคดีว่า
รางวัลที่สองนี้
ดีเบิ้งไม่ดีเบิ้ง
ดี
ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งยังไงอ่ะผัวก็ไปทำงานแล้วก็หนีมาหากินราดหน้าอย่างนี้
ลูกทำอะไรทำไม ขายของเหรอ
ขายของค่ะ ขายประกันชีวิตประกันรถ ค่ะ ขายอะไรที่มันเบาๆอ่ะไม่ต้องแบกไม่หาม
เราไปทั่วไปไหม
ค่ะ จะก็มีสำนักงานมีร้านนะคะมีหน้าร้านด้วยทำหนูก็ทำหลายอย่างคือกัน
ทำมีร้านเสริมสวย
คนเรามันถนัดไม่เหมือนกันเนาะคุณยายเนาะหนูก็ทำกับข้าวไม่เป็นเนี่ยยาย
ใครว่านี่ทำเป็นทำราดหน้าเป็นก็หอยทอดอย่างเดียว
เหรอเฉพาะอย่างเลยใช่ไหม
ทอดน้ำแตก
น้ำ
เราเคยมาเวลาประมาณนี้เนาะแล้วเปิ้ลบอกหมดเนาะ
ไม่เจอหรอก หมด
อืม เคยมาน้องเขาพามาครั้งนึง
หมด
ไม่ได้กิน
ส่วนมากมันจะหมดก่อน
ยายทั้งหมดเท่าไหร่
ก็แปดเนาะ200พอดี ดีนะคนรักกันดีจัง
อร่อยค่ะพี่ตุ้มกินหมดเกลี้ยงชามเลยนะจ๊ะ
ที่แรกว่าเยอะจัง
เออ
กินทั้งหมดเลย
ทีแรกบอกยายว่าอย่าเยอะอย่าเยอะเพลินเลยอ่ะกินไปคุยกับยายไปเพลิน
โอเคยายเดี๋ยวหนูขอกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีค่ะจ้าจ้าคุณยาย
เดี๋ยวมากินใหม่นะจ๊ะ
เดี๋ยวมาใหม่หอยทอดเมื่อไหร่มาอีกค่ะ
โอ้ยอีกนาน
ยายสุขภาพแข็งแรงนะอยู่นาน
จ้ะ
เอาอยู่นั่นนะ
ก็ไม่กิน
ๆให้กินนานๆ
เอาลูกชุบใครชอบวะ
20 บาทจ้า
ไอ้แพรวาหรือเปล่าวะชอบกินลูกชุบ
กินไหม
ไม่เอา ทำไม20 บาท ทั้งหอบทั้งหิ้ว นี่ขนมปังอันนี้น่ากินเนี่ยย่างร้อนๆ ซื้อขนมปัง
อะไรดีจ้า
แผ่นเท่าไหร่จ๊ะ
สามแผ่น สามแผ่น20 บาทจ้า
เอา 20 บาท
ตัดไหมครับพี่
ตัดจ้ะ เอ๊ะเราก็ไม่ได้แวะไหนแล้วนี่เนาะเราก็กลับเลย
ซื้อรังผึ้งไปกินด้วย
เออ
แม่มีแบงค์ได้ไหม
เดี๋ยวเอานี้ก็ได้เดี๋ยวพี่ซื้อ
แถวนี้ขนมโบราณเยอะ
เออ คนกินก็โบราณ <laughs> ขนมก็โบราณคนกินก็โบราณจ้ะ เห็นขนมพวกนี้อดซื้อไม่ได้
อ่ะแม่มันมีแบงค์
ป้า เมนูเชื่อมก็เยอะ ใช่ไหมเจ้านั้นเชื่อมเชื่อมเชื่อม ตลาดบ้านกลางนะจ๊ะวันนี้ออกนอกสถานที่
ของพี่ทอน80 บาท ของพี่ขนมปังชุดหนึ่งนะคะ
จ้ะ ร้อย รังผึ้งเท่าไหร่
20 บาทค่ะ รังผึ้งชุดละ20 บาทอันนี้แผ่นละ10 บาท
เอานี่20ด้วย
ก็ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเก็บได้
ขอให้มันครบแม่ค้าบอก
ไปเยอะจัง
รู้ว่าจะอ้วนแต่
พี่กินคนเดียวเลยนะขนมปังอ่ะ
เปิ้ลให้เปิ้ลชิมด้วย <laughs> ชิมช่วยกันชิม ดูแม่ค้า
3 แผ่นจะตัดออกมาแล้ว
เยอะอ่ะ
การันตีแม่ค้าจะ
ใช่ไหมคะการันตีเลย
กินแล้วอ้วนไม่อ้วนดูคนขาย แค่ขายก็อ้วนแล้วยังไม่ทันได้กินเลย
<laughs> อันนี้ยุบไม่ลงแล้ว
มีน้องแล้วอะสิ
มีแล้วค่ะคนนึง
อุ้ย20
20ทำไมเยอะจัง
ขอบคุณค่ะ
จ้าโอเคว่าเราว่ามาจ่ายตลาดนี่ดีกว่าเรา <laughs> กลัว เวลาเราจะซื้อกับข้าวขนมเรามาซื้อนี่กันดีกว่าได้เยอะเลยจ้ะวันนี้
ช่วงเช้าจะเยอะกว่านี้อีก
หรือ
เนี่ยเต็มเลยนะ
โอเคค่ะทุกคนเราก็จะกลับลำนาลายนะคะวันนี้มาตลาดบ้านกลางค่ะ